โฮปฟูลจัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวบริษัท พร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์ รุกตลาดออนไลน์ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ด้านนายอรรคพล หยกยิ่งยง ประธานกรรมการบริษัทโฮปฟูลจำกัด พร้อมด้วย ณัฏฐ์ชัญญา พลพัชร์พิชญะ ที่ปรึกษาด้านการตลาด นำทีมบริหารและตัวแทนจำหน่าย จัดงานโฮปฟูลแกรนด์โอเพนนิ่งพร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์ดารารุ่นใหญ่สุขภาพดี ปุ๊-มนตรี เจนอักษร พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ตัวช่วยเรื่องกระดูกและข้อ เบต้าแคลสูตรพลัส และดาราจิตอาสา เจ้าของฉายา กู้ภัยใจพระ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าเฮิร์บ ตัวช่วยเรื่องเบาหวานและความดัน เจาะกลุ่มเป้าหมายหลักผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปอีกด้วย
เป็นทางการครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าต้องการผมสร้างบริษัทโฮปฟูลมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะเป็นความหวังของคนที่อยากจะดูแลสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่วันนี้ได้เชิญแขกผู้รับเชิญผู้มีเกียรตินะฮะหลายๆท่านมาร่วมงานรวมทั้งดาราพรีเซนเตอร์ที่คอยมากันอย่างคับคั่งเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ได้จัดงานนี้ครับ
อืมพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยครับวันเนี้ย
ใช่ครับวันนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สองท่านนะครับก็คือจะมีอาปุมนตรีเจนอักษรนะครับสำหรับตัวเบต้าแคลสูตรพลัสสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่ากระดูกนะฮะเดินเดินเหินไม่คล่องนะครับตัวที่สองคือตัวเบต้าเฮิร์บนะฮะมีพรีเซนเตอร์ก็คือเป็นพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับก็คือเป็นตัวที่ช่วยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่มีภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานในอนาคตหรือมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลหรือไขมันครับผม
ครับทำไมถึงเลือกสองท่านนี้เป็นพรีเซนเตอร์
เพราะว่าสองท่านนี้เป็นเป็นนักแสดงอาวุโสที่ดูแลตัวเองดีมากค่ะ ขนาดอายุเยอะแล้วอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้พี่บินก็ยังแบบยัง firm เป็นคนออกกำลังกาย แล้วก็รักสุขภาพนะคะ ส่วนอาปูนี่แตะเลขหกแล้วก็ยังแบบแข็งแรงยังทำงานได้เหมือนคนหนุ่มสาว แล้วก็เลยคิดว่าแบบเชิญคุณอาสองท่านนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราน่าจะเหมาะมาก
ครับซึ่งนี้เรามีการวางแผนการตลาดในปีนี้ในในเรื่องของตลาดออนไลน์เป็นหลักด้วยนี้มองยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือเรามองว่าเอ่อสินค้าของเราเนี่ยต้องมีผู้ดูแลตั้งแต่ก่อนทานขณะรับประทานแล้วก็หลังทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็เลยมีทีมทีมผู้เชี่ยวชาญประมาณหกสิบกว่าทีมอะค่ะที่เรา set up เอาไว้สำหรับดูแลลูกค้าเราตลอด ก็เลยมองว่าน่าจะต้องลุย phase ออนไลน์ก่อน เพราะว่าเราจะได้ได้โทรคุยใกล้ชิดกับลูกค้าเราด้วยทุกๆท่านอะนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องดีกว่าแบบนั้นค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราสองตัวเป็นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัว Beta Cal Plus เนี่ยจะเหมาะกับเอ่อเรื่องกระดูกและข้อ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราอายุเยอะขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ยังไม่อายุเยอะอะออกกำลังกายหนักหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงทำให้กระดูกมันเสื่อมเร็วกว่าวัยที่ควรจะต้องเป็นนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของกระดูกแล้วก็ข้อต่อต่างๆ ซึ่งเราบำรุงเอาไว้เนี่ยแล้วก็ แล้วก็ช่วยมันจะช่วยให้ร่างกายมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสื่อมเร็วกว่าที่ควรจะต้องเป็นเดินเหินได้ปกติสำหรับตัวเบต้าเฮิร์บอะค่ะ ก็สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานอยู่แล้ว ก็คนที่มีความเสี่ยงกรรมพันธุ์เบาหวานหรือเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ มันไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งสองผลิตภัณฑ์นี้เราทำจากสารธรรมชาติ อันนี้มั่นใจมากปลอดภัยมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทานได้ได้ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปเลย
และในปีแรกเราตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ สองร้อย ล้าน อันนี้เป็นแผนการตลาดภายในภายในปีนี้หรือว่ายังไง
ยอดขาย
คาดการณ์การตลาดในของปี
จริงๆแล้วผมจะไม่ได้ตั้งเป้าเป็นยอดขายเป็นจำนวนตัวเงินนะครับ ตอนปัจจุบันเนี่ยขายเบต้าแคลมาประมาณหนึ่งปีนะครับ มีฐานลูกค้าที่ใช้แล้วก็เกิดผลลัพธ์เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนราย ผมตั้งเป้าว่าอีกภายในหนึ่งปีต่อจากเนี้ยต้องการจะเพิ่มเป็นจาก หนึ่งแสนรายเป็น ห้าแสนรายครับผม
อ่านไปถึงบ้าน
ครับ
ใช่ค่ะ ก็เราอย่างที่บอกบางบางท่านนะคะเขาอายุเยอะแล้วก็ไม่สะดวกคุยทางโทรศัพท์ ก็อยากเจอหน้าก็เราก็จะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญไปที่บ้านไปส่งของเอง แล้วก็ไปอธิบายเพราะบางคนมันมีความเซนซิทีฟเรื่องยาหมอหรือว่าเรื่องการปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะดูแลเขาใกล้ชิด แล้วก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องด้วยค่ะ ก็จะไปถึงหน้าบ้านด้วย
ท้ายเนี่ยผมต้องการอยากจะฝากผู้บริโภคทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นโควิดอยู่แล้ว อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะทำให้คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่หันมาสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าการมีสุขภาพที่ดีมันสำคัญกว่าอะไรทั้งสิ้น มันทำให้เราไปต่อได้ในวันพรุ่งนี้ และที่สำคัญก็คือว่าจากพฤติกรรมการทานอาหารหรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือผมอยากจะฝากไว้ว่าต้นทุนของการป้องกันนั้นดีกว่าการรักษาเสมอครับผม ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะ